สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ SENTEC พาทัวร์วันนี้นะคะอยู่กับบีมอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะบีมเนี่ยจะพาไปชมการส่งสินค้าให้กับลูกค้า SENTEC นะคะที่ใช้งานจริงๆ ถึง สาม จังหวัดกันเลยทีเดียว พร้อมไปดูกันแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้างานโซล่าฟาร์มจังหวัดสุโขทัยนั่นเอง SENTEC พามาส่งลวดหนามถึงหน้างานของลูกค้าที่ต้องการล้อมรั้วเลย จะเห็นได้ว่าลวดหนาม SENTEC ของเราเนี่ยมีความสวยเงางามมากๆเลย เอาละค่ะก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการส่งของที่หน้างานนี้ เราจะไปจังหวัดไหนต่อตามมันเลย แท้เน่เราอยู่ที่จังหวัดที่สองกันแล้วนะคะ นั่นคือจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเอง เราอยู่ที่หน้างานโซล่าฟาร์มมันอีกเช่นเคยค่ะ ที่นี่เนี่ยก็ใหญ่ไม่แพ้ที่แรกกันเลย บอกเลยว่าพื้นที่กว้างมากๆ ใช้ลวดหนามของ SENTEC เนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นในคุณภาพของเรา ว่าสินค้าของเราเนี่ยทนสนิมอีกทั้งนะคะ เป็นมิตรต่อคนสัตว์แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วย เราไปดูกันเลยดีกว่า จบไปแล้วนะคะสำหรับการส่งของที่นี่ พร้อมกันหรือยังคะ เราไปต่อจังหวัดที่สามกันเลย เรามาถึงจังหวัดสุดท้ายของทริปนี้กันแล้วนะคะ นั่นคือจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง มาดูกันว่าหน้างานที่นี่เป็นไงบ้าง ตามมันเลย จะเห็นได้ว่าสินค้า SENTEC ของเรามีการส่งถึงมือของลูกค้าจริงๆ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังลังเลอยู่ บีมขอให้มั่นใจในสินค้า SENTEC ที่มีคุณภาพจริงๆ มีการรีวิวจากลูกค้าที่ใช้งานจริงทั่วประเทศ สินค้าตรงปก มีบริการหลังการขาย และรับประกันสินค้าเสียหายอีกด้วยค่ะ ค่ะแล้วก็ครั้งต่อไปนะคะบีมเนี่ยจะพาทัวร์ไปที่ไหนก็รอติดตามชมกันได้เลยสำหรับวันนี้บีมก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ และสำหรับพี่ๆคนไหนที่ต้องการสั่งซื้อนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ